เอาความสวยงามของเห็ดเมื่อคืนมาให้ชมนะคะ วันนี้ สวยงามมากค่ะ ไปไต่ที่มันไปไต่เมื่อคืนพี่น้อง มีแต่เห็ดไข่เลยล้วนๆ สวยงามอีหลี ที่ไปไต่เมื่อคืนนี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆค่ะดอกสวยๆ ตอนนี้ก็กำลังขูดให้ขาเห็ดจ้ะพี่น้อง เหลือสามกระตาแต่บ่เต็ม แต่สวยงามมาก สุดยอดจริงๆนะจ๊ะ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดถ่าน แต่เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่ขาว สวยงามจริงๆค่ะ ออนซอนอีสานพา จะ พาอุดมสมบูรณ์ สวยงามมากเจ้าค่ะ